ติวโจทย์ต่อ อันนี้มาจากแบรนด์ Summer Camp สองพันสิบเอ็ด บุคคลใดทำการเรียกร้องเอกราชของอินเดียจนประสบความสำเร็จ ยะฮาราเนรู คานธีนะคานธีเป็นคนเรียกร้อง แต่ว่าเรียกร้องสำเร็จแล้วก็โดนฆ่าตายซะก่อน คนที่เป็นนายกคนแรกก็คือเนรู นะ ประเทศใดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกอาเซียน ปัจจุบันนี้อาเซียนมีจำนวนประเทศเนี่ยสิบเอ็ด แต่ว่าที่เป็นสมาชิกของอาเซียน หมายถึงว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีสิบเอ็ดประเทศ แต่ที่เป็นสมาชิกเนี่ยคือสิบประเทศ ยังขาดติมอร์ ประเทศล่าสุดก่อนติมอร์ก็คือ กัมพูชา นะ ปัจจัยข้อใดทำให้การเรียกร้องเอกราชของอินเดียประสบความสำเร็จ เพราะมีการรวมพลังชาตินิยมของฮินดูหรือเปล่า ไม่เกี่ยว เพราะมีการสนับสนุนจาก ยู เอ็น หรือเปล่า ไม่เกี่ยว เพราะมีการต่อสู้อย่างสงบของอหิงสาของคานธี อันนี้ถูกต้อง ตอบข้อขอไข่นะ เพราะมีการร่วมมือกันระหว่างฮินดูกับมุสลิม ไม่เกี่ยวเลยนะ มาข้อยี่สิบเจ็ด ภายหลังการโค่นล้มราชวงศ์ชิง จีนได้เปลี่ยนแปลงเข้าสู่ไประบบใด หลังจากตอนโค่นล้มราชวงศ์ชิงเนี่ย มี ปฏิวัติซินไห่ที่ ซุนยัตเซนเป็นผู้นำนะ ปฏิวัติสำเร็จแล้วเนี่ยก็เป็นสู่ประชาธิปไตยโดยให้ยวนซือไขขึ้นเป็นประธานาธิบดี แต่ยวนซือไขเนี่ยทำตัวจะเป็นจักรพรรดิ นะ ก็ทำให้เกิดก๊กมินตั๋งของเจียงไคเชกขึ้นมาโค่นล้มยวนซือไขอีกทีหนึ่ง แต่เจียงเจียงไคเชกก็ไปแพ้ ประธานเหมาเจ๋อตุง แล้วถึงตอนนี้ถึงจะเป็นคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตอบว่าหลังจากโค่นล้มชิงแล้วเนี่ยเป็นประชาธิปไตย เป็นอยู่พักหนึ่งนะสั้นๆ อ่ะข้อยี่สิบเก้า คู่ใดที่เป็นขัดการขัดแย้งทางศาสนา นี่ซ้ำบ่อยมากเลย หลังจากไม่ทำข้อนี้แล้วนะ ตอบอินเดียกับปากี ข้อสิบ ปัญหาที่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อการพัฒนาประเทศของจีนและอินเดียในยุคใหม่ คือปัญหาอะไร จีนกับอินเดียนี่ประชากร ที่หนึ่ง อันดับหนึ่งกับอันดับสองของโลกเลยนะ เพราะฉะนั้นปัญหาของเขาก็คือประชากรเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ข้อสิบเอ็ด อันนี้ซ้ำเหมือนกัน การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่สำคัญในระยะแรกของการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดผลอะไร ที่ตอบว่าช่วงแรกเนี่ยเกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ เจ้านายก็กดขี่แรงงาน เพราะว่ากฎหมายก็ยังไม่ ไม่บังคับดียังไม่พร้อมนะ ถ้าสหรัฐมีปัญหาขัดแย้งกับไทย โดยสหรัฐหาว่าไทยเนี่ยไปทำการทุ่มตลาดสิ่งทอ ในประเทศของอเมริกา นะ หาว่าไทยไปทุ่มตลาดสิ่งทอในอเมริกา ก็เลยแกล้งไทยโดยการเก็บภาษีขาเข้าสิ่งทอจากไทยให้สูงกว่าสิ่งทอจากประเทศอื่น นี้ไทยต้องไปฟ้องใคร นะฟ้อง ดับเบิลยู ที โอ ฟ้อง เอเปก ฟ้อง นาฟตา ฟ้องอังถัด ดับเบิลยู ที โอ คือ World Trade Organization World นะ ฟ้องอันนี้ ค่ะ ข้อ ยี่สิบแปด เมื่อเปรียบเทียบกับอารยธรรมลุ่มแม่น้ำอื่นๆแล้ว อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุไม่มีหลักฐานเรื่องใด ไม่มีหลักฐานชัดเจนเรื่องใด ลุ่มแม่น้ำสินธุที่มีเมืองฮารัปปา นะ แถวลุ่มแม่แถวตรงปากีสถานในปัจจุบัน ก็ไปพบซากเมืองไง มีเมืองมีระบบชลประทานอะไรเรียบร้อย นะ อันนี้การผังเมืองนี่แน่นอน มีการจัดระเบียบการปกครอง มีการแยกแยะอาชีพ แต่ไม่พบลายลักษณ์อักษร เพราะตรงนี้ยังถือว่าเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ ยุคประวัติศาสตร์จริงๆมันเริ่มในยุคของพระเวท ซึ่งกระเถิบไกลออกไปจากลุ่มแม่น้ำสินธุแหละ นะ การใช้กระดาษเงินหรือธนบัตรแทนโลหะเป็นภูมิปัญญาของชาติใด ชาติใดค้าขายเก่งที่สุดในโลก จีน อ่า อันนี้จำง่ายๆ ใช้จีน จีนใช้แบงก์ก่อนเลย และ สามสิบ ความแตกต่างที่ทำให้ปากีแยกออกจากอินเดีย และบังคลาเทศแยกออกจากปากีคือเรื่องอะไร คือเรื่องศาสนากับการปกครองนะ ข้อนี้ก็ซ้ำเหมือนกัน ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เริ่มมีความสำคัญต่อโลกตะวันตกในเรื่องอะไร นะ อันนี้ซ้ำข้อนี้คือตอบ เพราะว่าไปเจอเครื่องเทศ เครื่องเทศหมายถึงที่หมู่เกาะเครื่องเทศของอินโดนีเซีย ตอนนั้นโปรตุเกสไปเจอ นะ แล้วก็ ยึดได้นะ ข้อ ห้าสิบห้า อินเดียกับจีนในปัจจุบันมีลักษณะคล้ายคลึงกันหลายประการ ยกเว้นอะไร ยกเว้นอะไร มีความสำเร็จในการวางแผนครอบครัว มรดกทางอารยธรรมยังมีความสำคัญ อันนี้น่าจะถูกเนาะ ทั้งอารยธรรมจีน อารยธรรมแขกนี่ยังสำคัญ มีประชากรมากกว่าพันล้าน อันนี้ถูกแน่นอน มีอัตราเจริญทางเศรษฐกิจในระดับสูง ในปัจจุบันนี้ใช่นะ ทั้งจีนทั้งอินเดียเจริญ แต่ที่เฟลทั้งสองประเทศคือเฟลเรื่อง การวางแผนครอบครัว นะ
ไทยอะเหรอ
อินเดียกับจีน
อ๋อนึกว่าไทย
บุคคลสำคัญผู้ใดที่ไม่เคยเดินทางตามเส้นทางสายไหม เจิ้งเหอ พระถังซัมจั๋ง เจงกิสข่าน มาโคโปโล นะ ข้อนี้ตอบเจิ้งเหอ เพราะเจิ้งเหอไปทางเรือ
อืม
เป็นทางเรือ พระถังซัมจั๋งนี่ไป หาพระไตรปิฎกที่อินเดีย เจงกิสข่านก็บุกในเส้นทางนี้เหมือนกัน อ่ะ อันนี้มาจากแบรนด์ Summer Camp สองพันสิบสอง ชาวจีนโบราณคำนวณวันเวลาในรอบปีได้โดยอาศัยความรู้อะไร วันเวลาก็อาศัยดวงดาวพระอาทิตย์ นั้นความรู้ทางดาราศาสตร์ อี ยู สหภาพยุโรปจัดตั้งขึ้นหลัง World War Two มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร อันนี้ให้ตอบแบบสองตัวเลือกนะ อี ยู เพื่อความมั่นคงทางการเมือง แล้วก็เพื่อคุ้มครองประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน ให้ความตกลงระดับทวิภาคียุติลง ทวิภาคีหมายถึงว่ามีปัญหาของสองฝ่าย แต่ อี ยู นี่หลายประเทศนะ นั้นข้อสองนี่ผิด ตอบหนึ่งกับสาม แล้วข้อสี่ล่ะ อำนวยความสะดวกทางด้านการค้าและการลงทุนแก่ประเทศสมาชิก สมมติเขาก็เน้นเรื่องเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าเรื่องการค้าจริงๆ ข้อสิบสอง อักษรจีนโบราณ สมัยราชวงศ์ชางเขียนลงบนกระดองเต่า นี่สะท้อนให้ถึงให้ให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องอะไร การเสี่ยงทายใช่ไหมอันเนี้ยที่เขียนลงบนกระดองเต่านะก็เป็นเรื่องของโชคลางนะแล้วก็เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนจีนโบราณเขาเชื่อถือ ทัชมาฮาลเป็นผลงานสถาปัตยกรรมที่พระเจ้าซาเจฮานสร้างให้พระมเหสี โดยการผสมผสานศิลปะอะไรไว้อย่างลงตัว สร้างในราชวงศ์โมกุลเป็นศิลปะอิสลามหรือมุสลิมแท้ๆเลยเพราะว่าเป็นหัวหอมนะแต่โจทย์ถามว่าผสมผสานอะไรนี่ก็แปลกๆนะจริงๆเป็นมุสลิมนะอินเดียเปอร์เซียกรีกหรือมุสลิมตอบมุสลิมเนาะมุสลิมแต่ในนี้ตอบให้ตอบสองตัวเลือกไม่รู้เหมือนกันอ่ะอันนี้เอามาจากแบรนด์ Summer Camp สองพันสิบสาม ไม่เคยสอนนะแต่ดูแล้วก็เป็นความรู้ใหม่อ่านดูหน่อยแล้วกัน ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับอารยธรรมอินเดียสมัยราชวงศ์ พระเจ้าพิมพิสารทรงดำเนินนโยบายผูกมิตรกับเปอร์เซียอันนี้เขาเฉลยว่าถูก พระเจ้าอโศกมหาราชเผยแผ่พุทธศาสนามายังดินแดนสุวรรณภูมิ อันนี้ถูกแน่ๆ ราชวงศ์ลังกะเป็นราชวงศ์ชาวต่างชาติคือกรีกผสมอินเดีย สังกะ <laughs> อันนี้ถูกเหมือนกัน ราชวงศ์คุปตะเป็นยุคทองของวรรณคดีสันสกฤต ถูก เขาเฉลยผิดข้อนี้นะ ยุคของวัฒนธรรมอินเดียอยู่ในยุคอารยธรรมอินเดียอยู่ในราชราชสมัยของพระเจ้าจันทรคุปที่หนึ่งราชวงศ์คุปตะ อันนี้ไม่ใช่ที่เจริญเลยเนี่ยของคุปตะเนี่ยที่เป็นยุคทองเนี่ยอยู่ในราชวงศ์อยู่ในสมัยของพระเจ้า วิกรมานิต วิกรมานิต ชื่อเหมือนในหนังสือเวตาลเลยอะ วิกรมานิต ใช่ไหม วิกรมานิต พระเจ้าวิกรมานิต เวตาลหรือเปล่า
ไม่รู้จัก
เออ ในยุคคุปตะ ซึ่งเป็นยุคทองของอินเดีย อันนี้มาจากติวมาม่าครั้งที่สิบห้า เหตุการณ์ใดที่เกิดจากการขัดแย้งทางศาสนา ปากีแยกจากอินเดีย อ่า ถูกเลย อเมริกาประกาศอิสรภาพจากอาณานิคมของอังกฤษ ไม่ใช่ เพราะอเมริการู้สึกว่าอังกฤษเนี่ยกดขี่ข่มเหงเก็บภาษีแล้วก็ไม่เอามาบำรุง แล้วก็ไม่ให้อเมริกามีสิทธิ์มีเสียงในสภาเลยนะ บังคลาเทศแยกออกจากปากีนี่เป็นเรื่องของการปกครอง เพราะเป็นมุสลิมด้วยกัน โปรตุเกสแยกตัวจากสเปน โอ้ไม่เกี่ยวกันเลย การที่เครือรัฐเอกราชแยกตัวจากโซเวียต อันนี้เป็นพวกชนกลุ่มน้อยต่างๆนะ ตอบข้อหนึ่ง ข้อสิบสาม พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองมากในสมัยใดของจีน นะ โจจินฮั่น ถัง ใช่ไหม โจจินฮั่นถัง ถังนี่เป็นถังทอง เป็นยุคที่พระพุทธศาสนาเจริญ แต่ไม่มีช้อยส์ โจจินฮั่นถัง แล้วก็หยวนนี่ เป็นมองโกลใช่ไหม แล้วก็หมิง แล้วก็ซอง ซองเนี่ยเป็นเป็นจู ข้อนี้จริงๆก็ไม่มีช้อยส์ที่ถูกนะ แต่เขาเฉลยเฉลยหมิง ก็คือค่อนข้างมาทางหลังๆหน่อยเป็นจีนนะ แต่จริงๆต้องตอบถัง ระบบวรรณะในสังคมอินเดียโบราณ มีสาเหตุจากการแบ่งสีผิวระหว่างชนชาติใด ก็คืออารยันเข้ามาบุกดราวิเดียนใช่ไหม ดราวิเดียนอยู่ตรงแม่น้ำสินธุ อารยันเข้ามาบุกแล้วก็กลัวเชื้อสายสายเลือดจะปนกัน เพราะฝ่ายหนึ่งดำตัวของอารยันนี่ผิวขาวจมูกโด่ง ก็เลยใช้วรรณะมันเป็นตัวแบ่ง ถ้าเกิดใครแต่งงานข้ามวรรณะก็จะไปกลายเป็นจันทานนะ โอเค ข้อนี้ไม่ต้องสนใจช้อยส์กัน เอาเป็นว่าเกิดระหว่างชนชั้นอารยันกับดราวิเดียนทะเลาะกัน ข้อหก การศึกษาประวัติศาสตร์ลุ่มแม่น้ำสินธุต้องศึกษาจากแหล่งหลักฐานประวัติศาสตร์ข้อใด คัมภีร์พระเวท คัมภีร์พระเวทนี่เป็นยุคประวัติศาสตร์แล้ว อันนี้เป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์นะ เมืองโบราณโมเฮนโจดาโรและฮารัปปา อันนี้ถูกนะ ปัจจุบันอยู่ที่ปากีสถาน ตรงปากแม่น้ำสินธุเนี่ย โมเฮนโจดาโรและฮารัปปา ส่วนเสาของพระเจ้าอโศกเนี่ยยุคหลังลงมาเยอะแล้วนะ มหากาพย์มหาภารตะนี่อยู่ในยุคพระเวท นั้นข้อนี้ตอบโมเฮนโจดาโรและฮารัปปา ภูมิภาคใดที่ได้รับอิทธิพลการปกครองของอารยธรรมอินเดีย อินเดียเผยแผ่มาให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ วรรณกรรมอินเดียที่ชาวยุโรปรู้จักกันในยุคแรกเขียนเป็นภาษาอะไร อาหรับ อังกฤษ เปอร์เซีย สันสกฤต วันนี้เขาเฉลยเปอร์เซียนะจำไว้แล้วกันเนาะ เป็นเปอร์เซีย ก่อนที่จะบันทึกเป็นสันสกฤตของตัวเองนะ ชนชาติใดที่เข้าสู่สมัยประวัติศาสตร์ในโลกตะวันตกเป็นกลุ่มแรก อียิปต์ เปอร์เซีย ซูมาเรียน บาบิโลน ถามตรงไปตรงมามากเลย เมโสโปเตเมียนะกลุ่มแรก ซูเมเรียน ตอบข้อสอง ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจัยที่มีความหลากหลายมากที่สุด ศาสนาหลากหลายไหม อาชีพหลากหลายไหม ภูมิประเทศ หรือชาติพันธุ์ ชาติพันธุ์นะ ทำให้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยมีปัญหาเรื่องชนกลุ่มย่อยเยอะ นั่นแหละ ญี่ปุ่นเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยเต็มรูปแบบตั้งแต่เมื่อไหร่ เข้าสู่ระยะเมจิ อันนี้เป็นยุคจักรพรรดิอยู่เลยใช่ไหม หลังได้รับชัยชนะในญี่ปุ่นรัสเซีย ก็ยังไม่ใช่ หลังขยายอิทธิพลเข้ายึดครองเกาหลี ไม่ใช่ยุคเดียวกัน สองกับสามยุคเดียวกัน คือก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่สองนะ หลังพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง ใช่ อเมริกาไปยึดก่อน พออเมริกาคืนเอกราชให้ก็เป็นประชาธิปไตยนะ โอเค ข้อหกสิบเอ็ด ข้อใดไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงในสังคมจีนหลังจากปฏิวัติหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ปฏิวัติหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยคือประมาณปฏิวัติซินไห่ จำไว้นิดนึงว่าปฏิวัติของฝรั่งเศสเนี่ยมันหนึ่งเจ็ดแปดเก้าใช่ไหม แล้วก็หนึ่งเจ็ดสี่กว่าๆนี่เป็นอเมริกา แล้วก็เป็นฝรั่งเศส ของจีนหนึ่งเก้าสี่เก้าแล้วกัน จำไว้นิดนึง หนึ่งเก้าสี่เก้า หนึ่งเก้าสี่ห้านี่ World War Two นะ ตัวเลขอย่างนี้ก็จำไว้นิดนึง World War Two สี่ห้า แล้วก็สี่เก้าเหมาเจ๋อตุง เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่เหมาเจ๋อตุงนะคะ อันนี้เป็นซินไห่ นั้นตอนที่ซุนยัตเซนปฏิวัตินะ มิใช่การเปลี่ยนแปลง ข้อหนึ่ง เกษตรกรสามารถมีที่ดินเป็นของตัวเองนะ จีนเปิดประเทศและรับวิทยาการจากโลกภายนอก แมนจูยังคงดำรงอยู่แต่ไม่มีอิทธิพลทางการปกครอง รัฐบาลกลางไม่สามารถควบคุมมณฑลต่างๆให้อยู่ในอำนาจขุนศึกนะ ตอบข้อสาม เพราะว่าพอเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วแมนจูก็ไม่อยู่แล้ว เป็นกษัตริย์บูยีสุดท้ายแล้วก็จบแล้วตรงนั้น ก็เป็นประชาธิปไตยอยู่ช่วงสั้นๆละ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสาม